ครับผม
ร้อน เฮ้ยหนูนั่นอยู่อยู่นี่พอดีละพี่บาสยืนอยู่เนี้ย
<coughs> ครับผม
นี่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะณเดชน์ญาญ่า
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ดีครับทำงานกันง่ายขึ้นครับผมครับผม
ใช่ค่ะก็จริงๆพี่เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ทำงานด้วยแล้วสบายใจก็ happy ค่ะ
ที่ดัง
โอ้โอเค <laughs> happy
ก็หนีจะหนีไม่พ้นถ้าเกิดมาคู่กันก็หนีไม่พ้นข่าวที่แบบว่ากุ๊กกิ๊กกันอีกแล้วอืมตอกย้ำตอกย้ำณเดชน์ว่าไงบ้าง
เออ ครับผม ครับก็ดีครับคงมีคนให้กำลังใจมีคนคอยติดตามผลงานครับดีครับผม
ญาญ่าล่ะ แล้วญาญ่า
เอ่อก็
หนีไม่พ้นข่าวกับณเดชน์แน่
<laughs> ก็เหมือนที่พี่ณเดชน์พูดแหละค่ะแต่จริงๆมันก็เป็นกระแสจากละครด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
ค่ะเรื่องราวเนื้อหาจะน่ารักกุ๊กกิ๊กเหมือนแบบว่าเรื่องก่อนไหม
ก็คนละแนวครับเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าชาวเกาะชาวเกาะหน่อยก็จะเป็นหวานๆแบบ เนิบเนิบนะฮะหวานแบบกุ๊กกิ๊กกันแล้วก็มีแบบว่าอ่าอ่าด้วยความที่นางเอกเขาเป็นคน innocent เป็นแบบว่าคนความจำเสื่อมนิดนึงแล้วก็เราเราก็จะแบบว่า เอ่อคือด้วยความเอ็นดูเขามากกว่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบหวานๆกันนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
บทบาทนี้จะต่างจากเรื่องแรกที่เล่นยังไงบ้างไหมอะครับ
สำหรับผมนะแตกต่างจากดวงใจคณีว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนนะแต่สำหรับเรื่องนี้เป็นสายชนก็เป็นน้ำน้ำหน่อยใจเย็นๆก็เป็นคนจิตใจดีอัธยาศัยดีครับผม
แล้วกับญาญ่าล่ะครับ
อืมสำหรับหนูนะคะก็จะรับบทเป็นฟาราดาค่ะแต่เรื่องเรื่องนี้จะแตกต่างกับดวงใจอัคนีมากเลยค่ะเพราะจะเป็นคนเรียบร้อยเอ่มเป็นสาวแบบมองโลกในแง่ดี
เหมือนตัวเองไหมคะหรือว่าเรื่องก่อนเหมือนมากกว่า
เอ่ม เรื่องนี้น่าจะเหมือนมากกว่านะคะเพราะ <laughs> ครึ่งแรกของเรื่องก็จะเอ่มเล่นเป็นเหมือนเด็กอะค่ะคือความจำเสื่อมแล้วก็กลายเป็นเด็กประมาณแปดขวบอะไรแบบนี้ค่ะถนัดเลยค่ะ
แปดขวบถนัดเลย
อืมใช่ค่ะ
แบลง่ายมาก ณเดชน์ค่ะเรื่องต้องเล่นเป็นเหมือนแบบว่าคนอยู่บนเกาะใช่ไหม
ครับผม นะฮะ
มันต้องแบบผิวเข้มเข้มเข้มตรงไหน
เอ่ออันนี้ก็ผมว่า
ง่ายมาก
ถ่ายไปถ่ายมาผมก็เริ่มดำขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะเพราะว่าไปอยู่นู่นก็ใช้ชีวิตเต็มที่กับชาวเลมากเลยเรียนรู้วิธีการถักแหบ้างตกหมึกบ้างอะไรเงี้ยฮะก็สนุกครับผม
สาวๆเห็นผิวอย่างนี้ความล่ำขึ้นสาวๆว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้ไม่รู้ครับผมก็ต้องถามสาวๆเองแล้วกันครับผม
อืมแต่ผิวเข้มขึ้นใช่ไหม
ก็นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับครับผม
ญาญ่าเขาไปอยู่ที่นู่นต้องมี protect ผิว
ก็นิดนึงค่ะเพราะว่าแดดก็ค่อนข้างร้อนแต่เป็นคนที่ชอบแดดอยู่แล้ว
อืม
ในเรื่องนี้ต้องมีแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเยอะไหมคะ
ก็ ผมว่าก็น่าจะเยอะอยู่นะฮะครับผม ครับ คงไม่ถึงขนาดนั้นครับผม <laughs> คงไม่ถึงขนาดตบจูบครับแต่ก็เป็นความรักแบบหวานๆ in love กันหวานๆนี่ครับผม
เห็นว่าต้องมีแบบว่าเหมือนไปทะเลาะเบาะแว้งกันตอนท้ายๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ในในเรื่องนี้ จะมีจุดเปลี่ยนตรงกลางเรื่องครับผมก็ฝากติดตามดูแล้วกันก็ยังไม่บอกดีกว่าครับผม ครับ
อ๋อพี่แอนไปเที่ยวด้วยค่ะไปเที่ยวที่เกาะสีชังด้วยกัน ก็ดีค่ะเพราะพี่แอนเป็นไอดอลอยู่แล้วก็
อืม
เอ่อพี่แอนก็จะช่วยเรื่อง acting อะไรอย่างนี้คือให้คำแนะนำ
พี่แอนแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็จะสอนเรื่องเอ่อ ว่าให้ให้มันเป็นธรรมชาติอะค่ะคือคิดอะไรก็ทำไปเลย
อืม
อย่างนี้ก็อยากร่วมงานกับพี่แอนปะคะ
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็ ยินดีเลยค่ะ
ได้บอกพี่เขาไหมคะว่าเราปลื้มพี่เขานะอะไรเงี้ยตรงๆได้พูดไหมคะ
เอ่อ ไม่กล้า
ทำไมไม่กล้าพูดอยากฝากบอกพี่เขาผ่านอย่างนี้ไหมเอ่ย
ค่ะ ก็ก็พี่แอนเป็นไอดอลเลยค่ะเป็นนักแสดงที่เก่งแล้วก็เป็นผู้หญิงที่สวยมาก
อืม
อืม ครับ
มีแบบว่าเหมือนแบบว่าค่อนข้างเพราะว่าเรื่องที่แล้วอะดังมากๆเรื่องที่สองกลัวการเปรียบเทียบไหมคะ
เอ่มก็นิดนึงค่ะก็เรื่องนี้ก็จะหนักขึ้นนิดนึงเพราะว่าต้องพยายามทำให้ดีกว่าเรื่องที่แล้ว
อืม
ทางณเดชน์เหรอคะคาดหวังไหมคะสำหรับละครเรื่องนี้
เอ่อคาดหวังไว้มากเหมือนกันครับแต่ก็ไม่อยากตั้งไว้หวังสูงมากเกินไปจริงๆก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำการบ้านให้ดีที่สุดเพราะจริงๆเรื่องนี้ก็ค่อนข้างยากครับแล้วก็เป็นเรื่องที่สามด้วยก็อยากจะ ทำผลงานออกมาให้ดีครับผม
เป็นคู่ขวัญกันแบบนี้กลัวไหมคะว่าจะไปประกบคู่คนอื่นไม่ได้ เพราะคนดูอาจจะรับไม่ได้หรือไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ผมอืมผมว่าในฐานะนักแสดงนะฮะเอ่อจริงๆเราเราไม่จำเป็นว่าต้องเล่นคู่กับใครซะมากกว่าจริงๆก็แล้วแต่ว่าผู้จัดหรือว่าผู้ใหญ่เขาเห็นว่าใครเหมาะกับใครมากกว่าครับผม
ญาญ่าล่ะคะกังวลที่จะไปประกบคู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคนจะไม่เชื่อหรือเปล่า
อืม ก็หนูว่าแล้วแต่เอ่อฝีมือการแสดงมากกว่าค่ะคือถ้าถ้าเอิ่มในฐานะนักแสดงเหมือนที่พี่ณเดชน์พูดก็ไม่หรอกค่ะก็เล่นกับใครก็ได้
เห็นว่าเดือนหน้าถูกวางตัวไว้แบบธรณีนี่ไม่ไม่มีใครครองเหมือนเดิมคู่กันอีกอะไร
อืม
ใช่ไหมอะไรยังไงได้รับการติดต่อ
ครับผม <laughs> ใช่ครับ ครับผมของพี่แหม่มครับผมครับ
ค่ะแล้วยังไงบ้างเพราะพี่แอนดิวกับพี่ป๋องเขาทำไว้ดีมากเราสองคนแบบยังไงเตรียมตัวกันแค่ไหนยังไง
อืม
อืม
อันนี้จริงๆอ่ะก็เคยคุยกับป้าแจ๋วไว้แว่วๆเหมือนกันฮะจริงๆก็ป้าแจ๋วบอกว่าก็เอ่อ ก็คงจะมีความต่างกันบ้างแต่ว่าก็เราเราก็จะไม่ไปเปรียบเทียบกับเอ่อเรื่องเก่าอยู่แล้วครับผมอืม
กดดันไหมคะญาญ่า
ก็กดดันอยู่แล้วแน่นอนค่ะแต่ก็เอิ่ม เห็นว่าป้าแจ๋วก็บอกว่าจะเป็นแนวที่ไม่เหมือนเรื่องที่แล้วค่ะจะเป็นเหมือน modern มากกว่า
ค่ะ นอกจากสองเรื่องนี้มีเรื่องไหนที่เราเล่นคู่กันอีก
หมดแล้ว เอ่อ
อืมไม่ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีแล้วนะเออ
เหมือนเหมือนเบื่อ
เบรกไว้ก่อนไหม
เหมือนเบื่อเบื่อกันหรือเปล่าเงี้ยเจอกันบ่อยบ่อย
โอ้
เบื่อไหม
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ไม่เบื่อครับไม่เบื่อครับผม
อืมมีอยากคู่คนคนอื่นบ้างไหมเหมือนบอกอยากประกบคนนี้จังเลยอะไรเงี้ย
อืม ไม่หรอกค่ะใครก็ได้
อืม เห็นไหม ค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณครับ ครับผม
ขอบคุณนะคะ ญาญ่า
สัมภาษณ์ยัง ขอถ่ายรูปก่อนตรงนู้น
สนุก